เอาล่ะทุกคนเราจะมาลองเดินหนึ่งรอบในสนามกีฬาแห่งนี้ ทุกคนนี่เป็นครั้งแรกที่ไม้เข้ามาในสนามกีฬาของที่นี่นะคะ นี่ วิ่งรอบหนึ่งก็เหนื่อยแล้วปะไม่รู้身体不健康身体你健康吗 <laughs> เพิ่งเรียนนะคะว่า经常你运动吗？你喜欢什么运动啊？你的身体健康吗？你觉得你的饮食有规律吗？是这样。ที่สวนสาธารณะแถวมหาลัยอย่างเงี้ยนะก็จะมีคนไปออกกำลังกายเยอะมาก แล้วก็คือเหล่าซือเขาก็บอกว่าคนจีนเดี๋ยวนี้เขาเริ่มออกกำลังกายมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาไปหาหมอของเมืองจีนอ่ะคนมันเยอะ แล้วเวลาเขาต้องไปต่อคิวอย่างเงี้ยต่อคิวนาน เขาก็เลยเริ่มมาออกกำลังกายกันเพื่อให้身体健康นะคะ ก็เลยคนก็เลยออกกำลังกายเยอะเท่านั้นแหละ ตอนนี้ก็เหมือนมาออกกำลังกายมาสั้นปูเล็กน้อย ออกกำลังกายเหรอ Hi 我是拍视频的
大家好。
ทุกคนตอนนี้นะคะก็อยู่หน้าตึกเรียนนะคะที่เป็นตึกเรียนของ留学生นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าตึกอ่ะเราก็จะต้องมีการแปะบัตรนี่นะคะ ทุกคนเข้ามาเราก็ต้องแปะ อย่างนี้แล้วก็เข้ามา คือตอนนี้เราเข้ามาในเวลาสี่โมงสี่โมงครึ่งตึกเรียนมันก็เลยจะดูมืดๆอย่างนี้นะคะ จริงๆแล้วบรรยากาศครึกครื้นมากในทุกๆเช้า เด็ก เอ อี นะคะ ก็จะมีหน้าห้องเป็นแบบนี้ คือถ้าใครมาสายก็จะรู้เลย อันนี้ห้องเรียนของ อุ้ย对不起有人ข้างหลังไว้นั้นนะคะก็คือโรงอาหาร อันนี้ก็จะเป็นที่ที่มามากินข้าวประจำนะคะ มันจะมีสองชั้น ชั้นสองอ่ะอาหารอร่อยกว่า แต่คือตอนนี้โรงอาหารปิด โรงอาหารที่นี่นะคะ เปิดตามเวลานี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นโรงอาหารที่สองโรงอาหารในมหาลัยกับข้าวถูกมากทุกคน ถูกมากจริงๆ นี่ก็เป็น หน้าโรงอาหารสองนะคะตอนนี้เรากำลังจะผ่านชาวชื่อนะคะ มันเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตในมอ ตอนนี้นะคะก็ถึงควายตี้ของมหาลัยเราแล้ว นี่คือข้างในตอนนี้นะคะ ก็ประมาณดึกแล้วเพื่อนจะมาเอาควายตี้นะคะ
ดูในแอปเถาเป่านะคะ ดูว่าเลขเรามันเป็นเลขเบอร์อะไรนะคะ หลังจากนั้นไปตรงนี้ค่ะ กดรับของ
แล้วก็ใส่รหัสเขาให้มานะคะ
รหัส ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ต้องรอไปรษณีย์มาส่งนะคะ เรามารับเองได้ค่ะ
นี่โคมไฟหนีบได้ด้วย เดี๋ยวดู นี่สว่างมาก นี่สว่างน้อย อันนี้สว่างนิดเดียว ผับหรือเปล่าเนี่ย ทุกคนวิธีเอารถเข็นในคาฟูที่เซี่ยงไฮ้ เนี่ย ได้แล้ว ใช่
可以吃吗？可以可以。
ต้มยำกุ้งต้มขาไข่对吗？
ต้มข่าไก่
ต้มขาไก่